เฮ้ย รีบๆจบสักที พวกเราไม่มีเวลาว่างจะมาเล่นสืบสวนกับพวกแกหรอกนะ ใช้ไอ้นี่ไงล่ะ ที่ตรวจสอบยังไงก็จะไม่พบสารพิษตกค้างอยู่ในศพเลย
เป็นเด็กอย่าทำเก่งเกินตัวสิ
ครับครับ
อายุวิ่งจัง
อย่าหยุดนะวิ่งต่อไปไม่เป็นไรนะวิ่งเราเข้า
ชัยโยชัยโยชัยโย
ยังอึดเหมือนเดิมเลยนะ
อย่าสาผมสักพักดีกว่านะ
ก็นั่นน่ะสินะ โอ้โอ้ยนี่เธอ
อยากสระหรือยังล่ะ
ฮะ
คุณหนูจ๊ะ ดูท่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกว่าภาพทานตะวันอยู่สินะ
เอ๊ะ
น้อยสมกับเป็น Kid Killer ของฉัน
ตั้งใจจังนะกำลังดูอะไรอยู่งั้นเหรอ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วจะโมโห
ที่ไฟดับวงกว้างเมื่อคืนเนี่ยไม่มีรายงานสาเหตุเลยฉันแปลกใจก็เลยเปิดดูข่าวหน่อยนะ
ทุกหน่วยประจำที่
มาชมข่าวต่อไปครับ วันนี้เมื่อเวลา 13 นาฬิกา
ข่าวนี้อีกแล้ว เป็นห่วงจังเลยนะ แต่ว่าชินิจิยังไม่ติดต่อมาหาเลยไม่ใช่หรือไง
นี่ไง พูดถึงก็มาเลย นี่นายนะ มัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบติดต่อมา
โทษทีนะโทษทีทางนี้ก็ลำบากเหมือนกันน่ะ
เพราะอย่างนั้นเลยควบคุมได้ ถึงแม้จะอยู่ไกล
เมื่อสักครู่นี้ศูนย์ประชุมนานาชาติซึ่งเป็นที่จัดงานประชุมในสัปดาห์หน้าได้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงครับ
เอ๊ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุ
เอ๊ะอะไรเหรอ
ภาพในกล้องวงจรปิดหลังจากที่เกิดระเบิดนะ
กล้องจับภาพอะไรได้เหรอ
มันแค่เว็บเดียวฉันอาจจะมองผิดไปก็ได้
ฮะ
คนคนนั้น
ฮะ
รู้สึกว่าจะชื่อ ยิน นั่นสิยังวัยรุ่นกว่าพวกเราก็เงี้ย
วัยรุ่นเหรอฉันกับเธอก็ยังไม่ถึง20เลยนะ
งั้นขอดื่มให้กับเด็กน้อยซื่อบริสุทธิ์ที่ทำตัวสมวัยแล้วกัน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นใครดับไฟ
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย โทษนะไฮบาระช่วยถือแก้วหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนสิอิโดงาวะคุง
ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ
ให้ตายเถอะ
เสียงอะไรนะ
หรือว่ารถมัน ความเร็วเพิ่มขึ้นเหรอ
มอนิเตอร์กลับมาใช้ได้แล้วค่ะ
หลบหน่อย ขอโทษนะคะขอทางหน่อย อิโดงาวะคุง
ไฮบาระ ไฮบาระ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคนปลอดภัยดีครับ
เฮ้ย
คุณพ่อ อิโดงาวะคุงลงมาข้างล่างเท่าที่จะทำได้นะสูงขนาดนั้นเธอไม่รอดหรอก ทางนี้
ปลอดภัยไหมครับ ขอบใจนะ
จุดที่คนหมดสติจะอยู่ห่างจากแรงระเบิดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะโดนแรงระเบิดไปด้วย
จะไม่ให้กังวลยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ก็ข้างในตู้สัมภาระเนี่ยมันมีแต่ระเบิดทั้งนั้นเลย
ช่วยไม่ได้
อย่านอนหลับอย่างแรงนะครับ ตอนนี้คงยังไม่ตื่นขึ้นมาง่ายๆหรอก
ต่อดีละหนูไอ
หนูจะออกไปดูท่าทีสักหน่อย ด็อกเตอร์รออยู่ที่นี่แหละ
เอ๊ะ อย่าทำอะไรเกินตัวนะ
รู้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อแล้วก็ ขอบใจมากนะ ที่เธออุตส่าห์ออกตามหาฉัน แต่โดนหนักจริงๆเลยแฮะ
灰原、おい灰原、くそ、減圧症か。
ダメダメ。
どうかしやしたか。
うん。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณด้วยชินิจิ ไม่สิ ตอนนี้เป็นเอโดงาวะโคนันนี่ ไม่นึกว่าแกจะกลายเป็นเด็กและยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ ไปดูให้ดีๆก็แล้วกัน ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับแกน่ะ จะมีชะตากรรมแบบไหนรอพวกมันอยู่
ชิ อะไรกันไม่มีบทงั้นเหรอ อ้าวกลับกันได้แล้ว ฮะ อยากขึ้นเหรอ?